เออ วิรยานะครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเดิม เสียงหายเหรอหรือว่าไงชัดให้เขาประมาณเขาเสียหายประมาณนู่นประมาณนี่แบบมโน มโนควยถอกอะไรไปของของเขาไปนะครับ นี่เขาไม่ได้พูดนะแต่ผมพูดให้ท่านเห็นภาพก็คือมโนไปไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชมแล้วคราวนี้นะครับอ่าแม่น้องชมพู่นะครับ ประกาศแล้วนะครับว่า นางฉลาดนะครับอ่านะครับยอดจัดไปเลยเชฟยันจัดไปนะครับอ่ายอดจัดนะครับเนาะ วี ไอ ซี นะครับเนาะ อันนี้แม่น้องชมพู่นะครับเขาบอกว่านะครับโอโอสวัสดีครับอ่า เขาไม่ฟ้องนะครับฉลาดมากนะครับนางนี้นางนี่เนี่ยประสบการณ์นะครับบอกตรงนะแม่น้องชมพู่ประสบการณ์นี่เยอะมากจริงเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะท่านผู้ชมเนื่องจากไปอยู่ใกล้ๆบักทนวยหัวเถิกนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเขาได้ความรู้นะครับก็คือซึมซับเข้าไปครับท่านผู้ชมนะครับรู้ไปเรื่อยๆนั่งคุยไปเรื่อยๆท่านผู้ชมแล้วก็สอบถามไปเรื่อยๆนะครับก็ได้ความรู้มานะครับแล้วก็แม่น้องชมพู่เขาก็ได้ร่ำเรียนนะครับอยู่ในขั้นระดับสูงนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยคำพูดคำจาเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกครับพักนี้เก่งมากแล้วก็นะครับการที่แม่น้องชมพู่นะครับจะไปฟ้องร้องใครเนี่ยนะครับเขาดูด้วยเหตุด้วยผลสมมุติว่าฟ้องมาเหินมาหานนึกออกไหมท่านผู้ชมบ้านเขาเอิญมาเหินมาหานนะฟ้องแบบ ฟ้องแบบไอ้ไอ้ควายดำอ่ะท่านผู้ชมนึกออกไหมนะครับอยากให้มันยืนอยู่ในสังคมได้นะครับอยากให้มีพวกตบทรัพย์นะครับอยู่ในสังคมโซเชียลได้นะครับหากินฮะหากินแล้วไม่ทันเขาเนี่ยนะครับอย่าไป อย่าไปหาแบบนี้นะครับมันไม่ได้หรอกครับมันไม่ได้จริงๆนะครับเนาะอ่า อันนี้ฝากไว้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ กระเบยกระเบยขมเมาเออนั่นแหละอ่าลุงชาติชายนะครับเนาะอ่านะครับ ยิ่งสู้ยิ่งบรรลัยแน่อ่าใช่ไหมไอ้กระเบยขมเมาใช่ไหมตาชมพูนะครับเนาะอ่า ยิ่งสู้ก็ยิ่งโดนนั่นแหละนะครับเนาะเพราะว่านะครับอ่า ศาลท่านก็พิจารณามาแล้วเขาก็ดูด้วยเหตุ ด้วยผลนั่นแหละท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าเหตุผลมันสมควรแค่ไหนนะครับอ่าศาลท่านนะครับเนาะอ้าวทำไมหายไปอย่างเงี้ย โอ้ตานายจะเนาะ หายเบิดเลยนะ เมื่อวานนี้ใหม่ชลวันมาผมก็อยากจะให้ท่านตาชมพูเนี่ยมาด้วยนะครับเนาะ อืม ยิ่งสู้ยิ่งบรรลัยครับผมนะครับเนาะ อ่า น่าจะไม่ใช่แล้วแหละนะครับเพราะผมเห็นเห็นเลขแปดสิบเอ็ดบนหน้าจอนะครับ มันก็ขึ้นรูปมืออยู่มันต้องเข้าไปกดจริงๆแหละมันถึงจะได้นะครับเนาะอ่าไอ้ขาหมูเบาหวานความดัน น่าจะมีอ๋อมีหมดนะครับอ่าครับแต่ชมพูนะครับ วี ไอ ซี สวัสดีจ้าครับ อ่าพี่อ้วนสวัสดีครับผมขาหมูเขาเล่านิทานมันเกี่ยวอะไรกับคนอื่นอ่าเห็นไหมนะครับเพียงฟ้านะครับ ใหม่ชาละวันไม่มานะครับแต่เพียงฟ้ามานะครับแต่ชมอยากเจอเพียงฟ้าไหม ไม่แน่นะครับมวยคู่นี้อาจจะเป็นมวยคู่มันก็ได้นะครับ <laughs> เพียงฟ้านี่ก็เอาสินะครับเอานะครับถามกันได้นะครับระหว่างเรื่องนี้นะครับเพียงฟ้ากับตาชมพูนะครับเนาะเอาเรามาเข้า โค้งสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับเนาะ ก็คือน้องชมพู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ สร้างอะไรให้หลายๆอย่างนะครับ ไม่ใช่แต่เหมือนกับรู้ตัวว่านะครับไอเนี่ยมันจะฟ้องตกใจตื่นกลัวนะครับท่านผู้ชมโทรไปหานะครับไม่ได้กินนะครับอย่าอย่าไปใช้แบบนี้ท่านผู้ชมที่รักของผมนะครับอย่าไปใช้เหมือนไอ้สันดานโง่ตัวนี้นะครับไอ้ควายดำตัวนี้นี่ไม่ได้นะครับจริงๆไม่ได้นะครับหากินไม่ได้นะครับถ้าหากินไม่ได้นะครับ เรื่องพวกนี้นะครับมึงหยุดสต็อปเลยนะครับอ่านะครับจะมาลงโซเชียลให้อ่าสังคมดูเนี่ยนะครับมันไปไม่ไหวมันไปไม่ได้นะครับมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับอ่า ด่าเขาสามคำนะครับตัวเองได้ยอดวิวและสามวิวนะครับ แต่ตัวเองต้องเสียเป็นแสนเนี่ยนะครับ มึงคุ้มหรือเปล่านะครับมึงจะรวยขนาดไหนมึงก็ไม่ต้องสมไม่สมควรที่จะต้องเอาสตุ้งสตังไปจ่ายทนายนะครับอ่าทนายเขาก็เอาหมดดินะครับแล้วก็มาบอกว่าเอ้ยทนายฝั่งนู้นหิวเงินเงินทนายฝั่งมึงน่ะหิวหรือเปล่าแล้วมันเข้าข้อกฎหมายหรือเปล่าทนายต้องดูด้วยนะครับเวลารับข้อมูลจากลูกความนะครับต้องดูด้วยว่าเออเนี่ยดูคลิปเขาตั้งแต่ต้นจนจบไม่ใช่เอาคลิปที่เขาตัดไปนะครับสองคำสามคำเอ่อไปให้ดูเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าเข้าเข้าหุ้ยเข้าแน่นอนเข้าแน่นอนต้องได้แน่นอนเข้าแน่นอนเอาเลยผมคิดว่าต้องได้เนี่ยเรียกมันไปเลยสามแสนบาท ฮุกขี่นี่นะครับทนายได้ไปแล้วสี่หมื่นนะครับไอ้เจ้านี้ไม่ได้ต้นตีนอะไรนะ <laughs> แล้วไปบอกว่าทนายฝั่งตรงข้ามนะหิวเงินนะมึงไปถามไอ้ทนายมึงเลยหิวเงินหรือเปล่านะครับมึงไปถามเขาที่ว่ามันหิวเงินหรือเปล่านะเออนะครับฉะนั้นนะครับ หน้าที่ของทนายต้องตรวจสอบดูดีๆไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มแปดจะฟ้องสงสารโลกความมากนะครับเออก่อนมันจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันต้องไปหากินมันต้องไปอ่าเรียกไปตบทรัพย์คนอื่นเพื่อจะมาให้ทนายเนี่ยไม่ได้นะครับคุณต้องดูด้วยก่อนมันจะได้มาแต่ละบาทนะครับนี่เขาบอกนะครับว่าไอ้กระบอยขมเมาหรือว่าควายดำนะครับหากินไม่ได้แล้วลักษณะแบบนี้เป็นโลกโซเชียลนะครับเนาะแล้วถูก ไอ้หมอนี่นะครับข่มขู่นะครับทำให้หวาดกลัวนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับฟ้องกลับทุกกรณีนะครับอย่าให้มันยืนอยู่ในสังคมได้นะครับอย่าให้มีพวกตบทรัพย์นะครับอยู่ในสังคมโซเชียลได้นะครับหากินฮะหากินแล้วไม่ทันเขาเนี่ยนะครับอย่าไป อย่าไปหาแบบนี้นะครับมันไม่ได้หรอกครับมันไม่ได้จริงๆนะครับเนาะอ่า อันนี้ฝากไว้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ กระเบยกระเบยขมเมาเออนั่นแหละอ่าลุงชาติชายนะครับเนาะอ่านะครับ ยิ่งสู้ยิ่งโหท่านผู้ชมถ้าไม่เห็นถ้าไม่ให้ถ้าผมนะครับมองไม่เห็นท่านผู้ชมเนี่ยผมขออนุญาตถีบหน้ามันกำลังมองผมอยู่ <laughs> นี่แหละก็เรียกว่าสันดานโง่นะครับโคตรโง่เลยนะครับจริงๆนะครับเนี่ยไอ้กระใบขมเมานะครับท่านผู้ชมนะครับเขาเรียกว่าควายดำนะครับอันนี้โง่จริงๆนะครับยังจะก่อความโง่ขึ้นมาอีกนะครับท่านผู้ชมมึงไปศึกษากับแม่น้องชมพู่ด่วนเดี๋ยวนี้เลยนะครับว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยเขาฉลาดนะครับคือเขาผ่านประสบการณ์มากมายอันนี้ก็ผ่านเรียกว่าผ่านอันนั้นมาเยอะท่านผู้ชมนะครับผ่านคดีความที่ตอนนี้นะครับยังมีคดีความเยอะมากมายก่ายกองแต่นะครับหัวสมองมันโง่นะครับอืม นะครับโง่นะครับอืมเขาบอกตัวว่าโง่จริงๆนะครับ คืออะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยก็ต้องเป็นตัวเองครับต้องจะเอาสตุ้งสตังค์ไปจากเขาเนี่ยมึงหาแดกไม่ได้นี่มัน มันเหลือเกินมันไม่มีทางอื่นนะเหรอที่จะมาด่าเขาแล้วให้เขาไปด่าตัวเองนะครับพอเขาด่านะครับเขาไม่ได้เอ่ยชื่อครับสถานที่ก็ไม่มี ไปถึงศาลท่านก็งงเอ๊ะไอ้นี่มันอยู่ไหนวะ ไอ้กระใบเนี่ยนะครับไอ้ควายดำมันอยู่ไหนเออไอ้นี่มันพูดถึงอะไรนะครับ ศาลไม่รับนะครับ ไม่ประทับรับฟ้องครับท่านผู้ชม <laughs> ศาลท่านก็คนนะครับท่านผู้ชมต้องขอขอบพระคุณมากนะครับศาลครับ มีความเป็นธรรมนะครับอ่าเห็นแก่ประชาชนนะครับเนาะที่เขามาเล่าเรื่องนิทงนิทานก็ให้มันเป็นนิทานนะครับเนาะต้องขอขอบพระคุณมากมายนะครับเนาะคราวนี้นะครับจุกเลยนะท่านผู้ชมอ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบไปเรื่องนั้นเอาเรื่องนี้ก่อนจุกนะครับคือนะครับหากินไม่ได้ก็จะไปเลาะท่านผู้ชมเออก็จะไปทำเป็นอ่ะเออคดีนี้นะครับเออพยานเป็นอย่างนู้นพยานเป็นอย่างนี้นะมาตราโน้นมาตรานี้นะครับเออก็จะถึงนี้แล้วนะผมโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าตำรวจเนี่ยเป็นยังไงบ้างคดีนู้นคดีนี้ครับเพื่อจะให้ คนที่แบบรู้ตัวเหมือนกับรู้ตัวว่านะครับไอเนี่ยมันจะฟ้องตกใจตื่นกลัวนะครับท่านผู้ชมโทรไปหานะครับไม่ได้กินนะครับอย่าอย่าไปใช้แบบนี้ท่านผู้ชมที่รักของผมนะครับอย่าไปใช้เหมือนไอ้สันดานโง่ตัวนี้นะครับไอ้ควายดำตัวนี้นี่ไม่ได้นะครับจริงๆไม่ได้นะครับหากินไม่ได้นะครับถ้าหากินไม่ได้นะครับ เรื่องพวกนี้นะครับมึงหยุดสต็อปเลยนะครับอ่านะครับจะมาลงโซเชียลให้อ่าสังคมดูเนี่ยนะครับมันไปไม่ไหวมันไปไม่ได้นะครับมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับอ่า ด่าเขาสามคำนะครับตัวเองได้ยอดวิวและสามวิวนะครับ
Lazada เก้าเก้า ลดอลังปังทุก
เองได้ยอดวิวและสามวิวนะครับแต่ตัวเองต้องเสียเป็นแสนเนี่ยนะครับ มึงคุ้มหรือเปล่านะครับมึงจะรวยขนาดไหนมึงก็ไม่ต้องสมไม่สมควรที่จะต้องเอาสตุ้งสตังไปจ่ายทนายนะครับ